สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทยทุกๆคนด้วยนะครับผม ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีแต่ความสุขสมหวังมากนะครับผมในสงกรานต์นี้นะ ยังไงวันนี้ผมก็ขอตอบคอมเมนต์ของน้องคนนี้หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับพี่ ตำนานผู้สร้างปอหางยาว <coughs> ที่มีลมหายใจต้องออกสัมภาษณ์กาลครั้งหนึ่งแล้วครับ โอเคครับผม เรื่องของน้านกนะครับน้านก นกลายปอหางยาว หรือน้านกหน้าลายปอหางยาวนะ ผมได้ไปสัมภาษณ์เขามาแล้วนะครับผม <coughs> ไปสัมภาษณ์พาน้าเขาไปเที่ยว เอ้ย ไปกินข้าว ไปเยี่ยมน้า ไปซื้อเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าให้น้าเขานะครับ แล้วก็ไม่ได้พาเขาเที่ยวนะ เพราะว่าน้าเขาสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ <coughs> แต่น้าก็ได้มีความสุขมากๆนะที่ได้เจอผม ผมก็มีความสุขมากๆเลยที่ได้เจอกับน้านะครับ ไม่ได้เจอกันนานมาก น้านกดีใจมาก ไปเยี่ยมเขานะ แล้วก็วันนั้นนะครับ ที่ไปเยี่ยมน้านกนะ น้านกเขาบอกว่ามีรายการกาลครั้งหนึ่งครับ จะไปสัมภาษณ์เขาวันนั้น เขาบอกเขาแอบเลย เขาไม่ออกมานะ ผมก็ถามว่าทำไมล่ะ เขาบอกว่าอ๋อ รอถามผม ผมเอ้ยน้า รายการกาลครั้งหนึ่ง เพื่อนผมเลย เพื่อนซี้เลยนะครับ สายเดียวกัน พวกเดียวกันนะ ก็เลยต่อสายเลย วันนั้นผมก็เลยโทรหาเลย ผมถามโค้ก วันนั้นแกมาสัมภาษณ์ผมอะ แกมาสัมภาษณ์น้า ผมบอกแกแล้ว ผมส่งข้อความไปหาแกแล้ว ทำไมแกไม่บอกผม ถ้าแกบอกผมอะ ผมบอกน้าเลย ผมบอกน้า น้าเขายินดีเลยล่ะ แต่วันนั้นน่ะ โค้กเขามีเด็กวัยรุ่นน่ะ ต่อไปให้ เด็กวัยรุ่นต่อไปให้ แล้วก็คือเหมือนแบบอยากเจอโค้กอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ติดต่อน้าได้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วน้าเขาไม่ออกมาเลยนะครับ ไม่ออกมาหาเลย แต่วันนั้นผมต่อสายหาโค้กแล้ว แล้วก็บอกน้าเลย คุยวิดีโอคอลต่อกันตรงน้านกให้ฟังเลย บอกเพื่อนโค้กแกมาเลยนะ แกติดต่อน้ามาเลย เมื่อวานนี้โค้กก็ได้สัมภาษณ์น้าแล้วนะครับ ในรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะ ให้ FC เตรียมรอเลยนะครับ ในช่องกาลครั้งหนึ่งนะ เตรียมรอได้เลย มีเรื่องราวดีๆ ให้น้องๆทุกคนได้ฟังกัน ยังไงผมก็ขอฝากช่องผมด้วยนะครับ ช่องโอ๊ต คอลายนะครับผม ลงคลิปทุกวันอังคารวันศุกร์นะครับ ปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ